นี่คือทางเลือกหนึ่งที่เหมาะสมสำหรับการอบแห้งที่ใช้ในครัวเรือน แต่สำหรับชุมชนที่ต้องการอบแห้งผลิตผลจำนวนมาก จึงจะต้องมีเครื่องอบที่ได้รับการพัฒนาให้เหมาะสมกับแต่ละท้องถิ่น ตามไปดูงานวิจัยของกลุ่มอาจารย์มอ.หาดใหญ่กันได้เลยครับ
นั่นไงครับคุณผู้ชม ควันขโมงเลยล่ะครับ ผมดูดูแล้วเป็นเครื่องอบที่ใหญ่พอสมควร และมีแบบให้เลือกหลากหลายจริงๆ ไม่รู้จะเลือกใช้แบบไหนดี เพราะแต่ละแบบก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน แล้วแต่การนำไปใช้ มีทั้งแบบแนวนอน ทรงสูงขึ้นอยู่กับว่าจะนำไปอบอะไร และข้อจำกัดของสถานที่ด้วยครับ แต่หลักการทำงานของแต่ละแบบก็จะคล้ายกันคือ ส่วนแรกที่อาศัยพลังงานความร้อนจากแสงอาทิตย์ในการอบ โดยผ่านแผงรับรังสีสีดำที่จะเปลี่ยนพลังงานจากแสงอาทิตย์ให้เป็นความร้อน เมื่ออากาศภายในวิ่งผ่านแผงรับรังสีก็จะมีอุณหภูมิสูงขึ้น จากนั้นอากาศร้อนก็จะไหลผ่านเข้าไปในตู้ที่อบผลิตภัณฑ์อยู่ ก็เพื่อพาเอาความชื้นออกมาทางปล่องนี่ไงครับ
ในส่วนที่สองคือการใช้ไม้ฟืนที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับเราจะเผาไม้ฟืนนะครับในช่วงที่ไม่มีแสงแดด ให้ให้ร้อน แต่ที่การเอาเอาความร้อนจากไม้ฟืนไปใช้โดยตรงเลยเนี่ยมันจะร้อนเกิน เราจึงมีความคิดที่จะเอาตัวที่มาสะสมความร้อนนะครับโดยใช้อิฐก่อสร้างธรรมดานี่แหละฮะเผาอิฐให้มันร้อนนะครับแล้วก็เอาความร้อนจากอิฐเนี่ยค่อยๆจ่ายออกมาแล้วก็ให้อากาศวิ่งไหลผ่านอิฐอากาศก็จะร้อนแล้วก็เข้าไปในตู้เราไม่ต้องเผาฟืนบ่อยๆเราเผาฟืนแค่ครั้งเดียวแล้วก็มันก็จะร้อนตลอดทั้งคืนแล้วก็จะ ไม่ร้อนเกิน
เห็นไหมครับว่าหลักการทำงานก็ไม่ยุ่งยากอะไร สามารถที่จะนำไปให้กลุ่มแม่บ้าน กลุ่มเกษตรกรได้ใช้อย่างสะดวกสบาย เพราะอย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่า อากาศที่ภาคใต้ฝนตกค่อนข้างจะชุก จะให้ใช้การตากแดดอย่างเดียวก็คงไม่ work แถมกว่าจะแห้งก็ต้องใช้เวลาหลายวัน ทางทีมอาจารย์เลยวิจัยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องอบแห้งที่มีใช้กันมานานแล้วโดยมีแนวคิดหาพลังงานหมุนเวียนอื่นๆ มาเสริมพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งก็ได้ใช้ไม้ฟืนนี่ไงครับ ที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นและราคาถูกมาเสริม แล้วฟืนที่เผาก็เผาแค่ครั้งเดียวตอนกลางคืนเท่านั้น เพราะจากการเก็บข้อมูลเครื่องอบนี้ สามารถเก็บความร้อนที่อุณหภูมิ ห้าสิบถึงหกสิบ องศาเซลเซียสไว้ได้ถึง แปด ชั่วโมง จากนั้นพอเช้ามีแสงแดดก็ใช้พลังงานจากแสงแดดต่อได้เลยครับ
ตอนนี้งานวิจัยของเราที่จะทำเนี่ยเราเราเน้นในรูปของพลังงานหมุนเวียนนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้วิกฤตพลังงาน ค่อนข้างที่จะสาหัสสากรรจ์เราเลยพยายามที่จะใช้พลังงานหมุนเวียนเข้ามานะครับโดยที่เราจะเน้นไปที่กลุ่มเกษตรกรรายย่อยนะครับเป็นเป็นกลุ่มแม่บ้านที่ทำโครงการโอท็อปอะไรทำนองนั้นหรือต้องการอบแห้งผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเราเลยออกแบบให้สามารถใช้ได้ง่ายใช้ได้สะดวกแล้วก็ใช้ได้ตลอดเวลานะครับ
แหม่เรียกได้ว่าใช้พลังงานจากธรรมชาติกันไปให้คุ้มเลยนะครับยิ่งในยุคพลังงานขัดสนแบบนี้ด้วยก็ต้องช่วยกันคิดช่วยกันใช้พลังงานอย่างประหยัดนะครับคุณผู้ชม
งานวิจัยและออกแบบเครื่องทุ่นแรงของคณะอาจารย์ นอกจากจะเน้นเพื่อให้เข้าถึงกลุ่มเกษตรกรรายย่อยแล้ว ยังส่งเสริมให้ทุกคนทุกส่วนของประเทศ ได้ใช้พลังงานกันอย่างรู้คุณค่าอีกด้วยครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน